สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเพื่อทุกท่านที่เข้ามาหับส้มซองน้องคำนำโซ่พี่น้องเอ้ยบรรยากาศเมื่อนี้ก็ลมแห้งแห้งเนาะเมื่อเราก็ได้สบู่เราไปในเมืองก็ได้สบู่มาถวายเพิ่น เราก็จะเอาสบู่ไปให้เพิ่น น้องตาลเพิ่นมาให้เฮ็ดหยังเนาะน้องตาลนี่เนาะ เอาพุ่นมาให้เพราะให้แม่ข้าวพี่น้องเอ้ย เอาพุ่นมาให้แม่ข้าวบรรยากาศมื้อนี้ก็ลมแห้งแห้ง โอ้มีแต่ผู้บ่าวทั้งนั้นเลยเนาะเอาฝุ่นมาให้นี่กันเนาะมีแต่ผู้ตาหวานๆอ้าน้องบอยพี่น้อง
สวัสดีป่าลูก
สบายดีปะลุงไวๆ เร็ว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 
เอายังสบู่ไป สบายดีป่าลูก
อืมน้องตาพี่น้อง
มาเดี๋ยวสั่ง
เอามาแต่นั้นมาแต่เฮือนนั่นแหละเขาสิเอาสบู่ไปให้เพิ่นเขาสิ
ยังจะคือมีคนแถวนี้
ฮะ อ้าวก็เนาะกับคนงามกับป้านั่นอะไรมอนี่ มาได้ได้บอย
หือ
น้องบอยพี่น้องอันนี้แม่เพิ่นอ่ะ แม่เพิ่นอยู่เอาผัวคนไทยเพิ่นเลยเนาะอยู่ไทย เพิ่นอยู่กับป้าเพิ่นเพิ่นก็เลยได้มาเป็นหมู่น้องต้านี่แหละเด้นะ เป็นคู่กันพี่น้องไปไหนก็ไปนำกัน
เรามีอะไรกันกันหนึ่งว่ะ
แม่น
ปฏิกันเอาเอื่อยพัวน้องเขา
เออ
เอารถหนึ่งเอามาที่ใช้ร้อยผุนนะ
มันก็คุณรู้
แต่หน้าผู้เอาผุนมาแต่หน้าผู้บอก
อืม
โอ้
ลงเบิดได้ป่ะ
เบิ่งฮะก็
มันก็จะมึง
มึงจะเอาเอื่อยแล้ว
เออ
ตัด
ป้าดอกไม้ซะมันเรื่องอลามงามแท้เด้เนาะ
ลุง
บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอยู่วัดบ่เฮาก็สิย่างไปวัดพุ่นแหละ
ลุง
ลมแฮงแฮงเนาะวัดว่าอารามเฮาอันนี้คือศาลา ศาลาบ้านน้องคำพี่น้องเอ้ย ศาลาอันนี้ ลมก็แฮงโซยๆโอ้ยเจ้า ลมแฮงเลย อันนี้อ่างแท่งน้ำดอกแต่ว่าเพิ่นยังบ่ได้เสร็จสิ้นเนาะยังบ่แล้ว เพิ่นก็เลยได้แต่แบบนี้ซะก่อนเบิดงบก่อนเพราะว่า ยังบ่แล้ว ทรายมันก็สิอะไรดินเป่าไปเบิดเลย โอ้เพิ่นมาเฮ็ดกอยปูนอยู่ในนี่เนาะ เฮ็ดหยังอยู่ละบ่าว ละบ่าวเฮาพี่น้องเพิ่นก็มาเฮ็ดอัน ทรงปูนสิก่อเทพื้นบ่ละบ่าว โอ้ เทพื้นพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
อ๋อ
ปั๊บ
ผู้เดียวนี้
อืม
โอ้ไผเลี้ยงควายให้ปล่อยบ่
อืม
อืม เทพื้นให้มันสูงบ่
อืมแต่
โอ้มันแตกพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยู่ผู้เดียวเพิ่นกุดนี่กะเนาะ กุดน่ะเด้ล่ะบ่าวมีคนอยู่บ่ หาเด้นะ โอ้ มีอันพอออกอยู่บ่เรื่อย ยาพ่อบ่ อืม อาจารย์เพิ่นอยู่โอ้ พันเตเพิ่นอยู่ในในนี่ พันเตสุวรรณแมนเอาสบู่มาให้เพิ่น เพิ่นเข้าห้องน้ำเนาะเพิ่นออกมาซะก่อนก็ได้ โดย ดอกไม้พี่น้องเพิ่นปลูกไว้ ธรรมศาสตร์บ้านนอกบ้านนาพี่น้องเอ้ยบรรณาการ บ้านน้องคำชื่อว่าบรรณาการเด้อ ปอนกุดเพิ่นอยู่กะ มันเก่าแล้วเพราะว่าไม้อัน เพื่องนี่ก็พ้นตกมาแล้วก็นะเบิดไผ่หญ้านี่ มันสอดมันหัวเบิด เปียกเลยเนาะฝนตกมานี่มันสอดมันหัวแล้วก็ มันสะใส่เนาะ แม่นบ่อนเพิ่นอยู่อาศัย อยู่ แต่ละมื้อแต่ละวัน น้องอาเนยพี่น้องเอ้ยสวัสดีปะลุงนี่ลูกโอ้ไปปะ ไปไล่ไก่ปะโดยบ่เป็นหยังเพิ่นว่าเพราะว่ามันนั่นแต่เฮิงแล้วสิบูสิแหล่นั่นเพิ่นว่า มันรุ่นเก่าเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้รุ่นนั่นแหละแต่มันบ่มี น้องนัดสิไปไล่ไก่บ่ มาสั่งว่าแท้น้อ น้องอเนยจ๋า
สบายดีพี่น้อง
แล้ว
โอ้ยน้องตาลเจ้า
แม่น
โอ้ยหน่อไม้อันนี้กับหน่อไม้เลี้ยงน้องเฮาเนี่ย
แม่นแล้วไม่เลี้ยงน้องมึงไปเบิ่งกับปะ อืม
อืม
เฮ้ยพอพอแกงนะเฮ้ยไหนแล้วสักเท่าไรเหี่ยวมันขึ้นนะก็ได้
อืม
แกงอ่อนรวยๆได้นะไม้อันนี้นะแม่นแม่นมันสุ่มแล้วมันออก น้ำไม้พี่น้องเอ้ย เนยจ้า ลองเพลงปลาลุงพังดูเนย
ตำไม้ตำไม้
เอ้าเอ้า <laughs> ข้าที่ทรงผมนะ อันนี้พอน้องอันเนยคุดยังบริเทเสาพี่น้องเอ้ย เพิ่นคุดจากลักสามลักสามเสา แล้วก็ฮักยังบ่แล้ว ผู้เจ้าว่าจักไปทางใดได้ผู้เจ้าเพิ่นกันนี่เนาะ อืมอยู่กับขู่สาวตาหวานอีกเลย
ไปดีป่าลุงไหม
อยู่กับนางผายพี่น้องเอ้ย
ไปดีป่าลุงไหม ไปดีป่าลุงเอาไว้
นางผายนางมอด เออ
นางมีโตทองงาม
อืมงามเด้
ๆนบน้ำสามบาทได้ไหม
ลำนำสามบาทดู
สามบาทได้เลยเขาจับให้นบน้ำนบน้ำ
ถ้าเธอหูแล้ว อีแม่ให้แน่ลูกเคยว่าดู
อืม
<laughs> เพิ่นมักเบิ่ง พี่น้องก็ไปไปเบิ่งแม่ยายจืดดีกว่า ดีกว่าอาเนยพี่น้องว่าซาน ว่าหยอก ไปละไปย่างไปผู้ปะ อืมน้องอาเนยพี่น้องว่าหยอกเด้อพี่น้องเอ้ยผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำหลายๆ
แต่โอนแม่คนมันเหยียบทานให้เด้อ
โดย แม่ยายจื้นทำอะไรคะ
สบายดีพี่น้อง โลกหัวพัก
พ่อใหญ่จ้อยพี่น้อง
เมื่อตัวนี้เราว่าพักแล้วเน่าเบ้อ
บ่แม่บ่แม่นถ้านอนกลางคืนน่ะเพราะว่านอนอยู่เจบนท่านอนน่ะได้พี่น้องเนี่ยหัวพัก เสียงแซกแซกแซกอยู่นี่นะจะคือมีแนวยังกัดมันนี่แม่
นี่ก็จะอับ
บ่ แล้วก็หล่นปุ๊ลงมาแล้วเฮาก็จนตื่น แล้วก็กัดอีกแซดแซดแซดแล้วก็หล่นมาอีกแม่เอ้ย
จักว่าพี่แม่ใหญ่จืดบ่จัก
ว้ามาสร้างว่าแท้เฮ้ย เนาะพี่น้องเนาะคือสิบ่แม่นดอกเนาะแม่ยายจืดนี่ว่าเอาไปเถอะที่ นั่นล่ะแม่ยายจืดนี่ว่าเอาไปเถอะที่เนาะ แม่ยายจืดมื้อนี่นะนั่งเฮ็ดทั่วพักนี่แหละพี่น้องเอ้ยคือสิบ่ได้ไปไสดอก
ไปใช้แม่ใหญ่จืดสิปลูกผักนี่เห็นแล้วนี่สิไปปลูก้ผัก
โอ
หมู่บ้านเมืองเขาจับกินเลยแม่ใหญ่จืดยังบ่
เอาได้ใส่เต้นแม่ยายจืดได้ซะ
เต้นแม่ใหญ่จืดก็เอาไปตากแดดไว้
แน่ มาแรงแม่ยายจืดสินอนใส่เนาะ
ที่เอาของมากางเสร็จเตียงหน่อยแล้ว
โอ้เฮาได้หาบ่อนนอนเพิ่นเอ้าว่ะ บ่อนนอนแม่ยายจืดหายเนยเนยแล้วเนย บ่อนนอนใหญ่จืดหาย
เฮา
เออ
อืม
หักไอ้วุง
ฮะ
อืม
เอ็มหัก
อะหยังก็แม่
แต่นุ้ย
อ้าเธอพอน้องอันเนยเฮ็ดหยังคือเงียนทะเลแบบสิอันนี้
ตอนนี้พี่น้อง
ต่อสายพ่นสายไฟ
เป็นสร้างไฟพี่น้องเอ้ย
โอ้เพิ่นเป็นสร้างไฟได้นี่เนาะ
บ่แม่นสร้างหรอกสามารถ
โดย
อืม
คือ
อืมเพิ่นขึ้นมาป่วนอีกแล้วแม่นสาวหัวแตกขึ้นมาป่วนอยู่เทิงอีกแล้วหาหยั่วลงตาราง
ก็เลยเห็น
E I O ก่อน E I O
อืม
แล้วกลางคืนเมื่อคืนมันมืดพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องมาน้องเนยเป็นแม่ครัวมาเนี่ย
เพิ่นได้เสยผมมึงดูมึงดู
ผมอืออือ
<laughs> เป็นหลังสิปะลุงอีกเลย
สบายดีปะลุงก่อนลูกสบายดีปะลุงก่อนงามๆก่อนก้มหัวลงผมงามๆนี่ ป้าไปใส่ผมนาง
อืม
สบายดีปะลุงลูกก้มหัวงามๆ
โอ้ยค่าทรงผมโอ้ย อ่า
โอ้
อันนี้ค่าทรงผมบ่ลูก
ให้มาถามว่าแม่สิแก่เอาหานะ
แล้วกินข้าวแล้วบ่กินอยู่บ่ข้าวนะ
แก่บ่ เอาบ่แก่ย่างย่าง
ข้าวบ่กินบ่
เลยถ่าถ่าปี
อืม
เอาไปเลยอยู่ใกล้เลย
ปีเป็นของสาวหัวแตก
แม่น้องอาเนยเป็นมือ
ใจเย็นๆเด้อสร้างเด้อประมาณหานาทีเด้อจ้า
ครัวเหมือนนี่
มาใกล้แล้วสิเสียบเปิด บทหัวมันเลย
แป๊บนึงจ้า อย่าไปจับนะลูกอย่าไปจับนะ
หุงแล้วเพิ่นว่า พอเพิ่นต่อดอกไผ่ให้
กลางคืนมาละเมิดบัติไปน้องมาคืนนี่ก็เยี่ยงไฟโคม
แม่น แม่น
มันอยากเอาดอกไผ่ลงตารางเลยเมื่อคืนนี่
<laughs>
เอาก็เยี่ยงไฟโคมเห็ดกิน
ก็สิหกแน่เนาะเพราะว่ากาเกียมเสียเฮ็ดอิหยังลงให้สร้างกิน
โบกไปจังหน่อยพี่น้องมาน้องเนยเห็ดกินนี่เจ้าหน่อยจะสิเมีย
แม่น
แล้วก่อนจะสิเมียพี่น้อง
พี่น้องคลิปนี้เราก็สมมาพาควรสิได้ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสบายด
สบายดีปะลุงกันลูกสบายดีปะลุง สีบายดี
เนยเอ้ยโอ้ย
ลานั่งเนี่ยลูกนี่
อื้อทื่อ
เอาไว้เถอะ
บาย
เอาพ่อใหญ่ต่อแล้วนะ
ไว้คือครัว
บายมาโซนทางนี้บัดสร้างเพิ่นเฮ็ด
เพิ่งเพิ่งเพิ่ง
เพิ่นก็ไวเติบเนาะเพิ่นก็
เดมาทางนี้
พาอยากเมื่อเฮ็ดทางพุ่นอีก ไปก่อนเด้อ